เห็นไหมครับว่ามีรากเกิดใหม่ แล้วก็มีรากที่เน่าเพิ่ม แก้แล้วดันเน่าเพิ่มนะครับ มานะครับวันนี้นะครับอัลโบรากเน่านะครับ ก็คือว่าจากที่ผมไลฟ์สดอะที่เอาไม้เข้าบ้านมาแล้วก็หรือเปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนวัสดุปลูกเป็นของเรานะ ก็คือว่ามีหนึ่งต้น ซึ่งต้นนี้คือแยกบ้านมาอยู่แล้ว ซึ่งที่ผมบอกว่ามันเน่าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเน่าเนี่ยก็มีเกิดใหม่ เห็นไหมครับว่ามีรากเกิดใหม่ แล้วก็มีรากที่เน่าเพิ่ม รากที่เน่าเพิ่ม
อืม
นะครับ วันนี้ก็จะมาแก้นะครับ จากอัลโบที่รากเน่านะครับคือรากเน่ามาอยู่แล้วตั้งแต่แรก
อืม ใช่ใช่
จนมาเลี้ยงจนมีราก แต่มันจะมีเสียบ้างดีบ้างนะครับ แล้วตอนนี้ผมเห็นว่ามันควรจะต้องแก้แล้วนะครับ ก็คือว่าจะมาแก้ให้ดูนะครับ
แต่ว่าดีขึ้นกว่าตอนแรกสุดเลยเนาะพี่เจฟอืม
ใช่โอเค ก็มาเริ่มเทเลย ผมเทเลย
เอาแล้วเดี๋ยวทุกคนมาดูด้วยกัน
นี่ เห็นไหม เขาเน่ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ แก้แล้วดันเน่าเพิ่มนะครับ โอเค
ก็คือทำให้รู้ว่าการแก้รากเน่าเนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ใช่ว่าทีเดียวจะจบถูกไหมพี่เจฟ
ถูกต้องถูกต้อง แต่ใช้วัสดุปลูกอย่างเรามันจะแก้ง่าย เพราะว่าเน่าเนี่ย ไม่ไปพันกับมะพร้าวสับ
อ๋อเพราะว่าเดิมเขาก็ยังเหลือมะพร้าวอยู่ด้วยถูกป่ะพี่เจฟ
เหลือนิดหน่อย เพราะว่า
อืม นี่ไง
กลัวไปกวนมากเนี่ยแล้วเขาเรียกว่ามันจะไปกวนมากๆเนี่ย
ใช่ มันก็จะอ่อนแอมันก็จะยิ่งเน่าใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องมันไปกวนมากๆมันไม่ได้นะ
ก็แบบค่อยๆแก้ไปดีกว่าใช่ไหม
ใช่ มาแต่ทีเนี้ยก็คงจะหายแล้วล่ะ
อืมใช่ใช่
นะครับ แต่มันมีรากที่เกิดใหม่นะ ผมจะบอกก่อนว่า
อืม
จากที่แก้ไปเนี่ย คือมีรากดีเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเริ่มเน่าอีก เพราะว่าจริงๆปล่อยแห้งอาจจะไม่เน่าก็ได้นะ พอดีว่าผมรองน้ำไว้ นะครับ เพื่อเรียกรากชุดใหม่ แต่สรุปว่ามันเน่าเพิ่มนะครับ ก็เลยมาแก้นะ
คือทุกครั้งอยากให้เวลาแก้ปัญหารากเน่าอ่ะใช้กระถางใส่ไว้ก่อนเนาะเพื่อที่จะได้เห็นเนาะ
จริงๆวัสดุปลูกอย่างเราอะดี เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ระบายน้ำไว
ไม่ใช่แค่ระบายน้ำไวเนี่ย อย่างพอเห็นเน่าปุ๊บมันรื้อง่ายเห็นไหม มันตัดง่าย
เออใช่
มันเช็คง่าย
ใช่มันไม่มีอะไรที่เขาไปเกาะไปยึดให้มันแบบรากไม่ออกไง
ถูกต้อง อย่างเงี้ยเน่า ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลย
อันนี้ที่เขาเกาะอยู่เป็นเปลือกสนป่ะพี่เจฟ
อะไร ถูกต้อง
ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเปลือกสนเขาไม่ได้ย่อยเนาะ
คือกรอบเปลือกสนอย่างนี้คือดี
อือฮึ
คือดีเลยนะครับ ดีมาก
เหมือนเป็นรากใหม่ที่เข้าไปยึดเกาะใช่ไหม
ใช่ รากที่เกิดใหม่ ต้นนี้จริงๆสวยมากนะ
พี่เจฟหลายคนบอกว่าดูรากเน่าไม่เป็น
ก็นี่ไงดำๆนี่เลยแล้วมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นเส้นดำๆแล้วมันจะมีแกน ผมเคยเห็นนะเนี่ยอย่างเงี้ย
มันจะลูดออกมาได้เลยใช่ไหม
อ่ะก็มาบอกว่าเป็นรากจริงๆแล้วไม่ใช่นะเนี่ย
มันเป็นแกนข้างในซึ่งมันเสียหายไปแล้วมันไม่มีทางที่มันจะออกมาอีกใช่ไหมพี่เจฟ
ราก ใช่ซึ่งเน่าไปแล้ว นี่ ใช่ถูกต้อง เนี่ยอย่างเงี้ยคือรากเน่า
อืม
ที่แก้คือตัด แก้ โดยการตัด นะครับ ไม่ให้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อไม่ให้เชื้อมันยังอยู่อ่ะ
พี่เจฟแก้รอบนี้เราจะต้องมีแบบเละแช่เร่งรากหรือแช่เชื้อราเพิ่มไหมคะ
แช่เร่งรากหรือแช่เชื้อราคือจริงๆใช้แช่เชื้อราก็ได้นะแต่ปกติแล้วผมไม่ค่อยแช่
อ๋อ
คือจะแช่ก็ได้นะฮะ แต่ว่า
ก็เหมือนเดิมก็คือเหมือนแช่แค่แบบ10 นาที15 นาทีแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง15 นาที ก็พอ
อืม
เที่ยวนี้ว่าจะ ฉีดน้ำล้างหน่อย
เวลาเช็คตรงรากเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยไหมพี่เจว่ามันมีเน่าเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงแกนมันอะ
ๆตรงไหน อ๋อไม่มีปัญหา
ไม่หมายความว่าถ้าสมมุติเวลารื้อเราจะต้องสังเกตด้วยไหมว่า
เนี่ยตรงเนี้ยดำๆอย่างเงี้ยเหรอยังโอเคอยู่
ใช่ อ๋อแล้วมันจะดูยังไงถ้าว่าถ้าตรงแกนเนี้ยมันเน่าอ่ะพี่เจฟ
ก็มันจะดำแล้วเริ่มนิ่มละ
อ๋อจับแล้วมันจะนิ่มๆเละๆใช่ไหม
ใช่แต่คราวเนี้ยผมกะ ว่าจะไม่ลองน้ำละปล่อยเขาแห้งไปเลยละ นะครับ
ก็คือยังไม่รดน้ำด้วยเลยปะ
ไม่รดน้ำด้วยใช่ถูกต้อง
แล้วพอวัสดุมันแห้งแล้วพอไม่ได้รดน้ำไปด้วยคือมันจะไม่เป็นไรเหรอพี่เจฟ
ไม่เป็นไรแต่ไว้ในร่ม ห้ามโดนแดดคืออันเนี้ยจริงๆอ่ะก็น่าตัดทิ้งนะเนี่ยเห็น
อืม อันไหนที่น่าตัดทิ้งนะ
อันนี้ เห็นไหมว่าฝั่งเนี้ยมันถูกกินเข้าไป
อ๋อใช่มันโดนกินมันเหมือนเป็นแบบเป็นร่องๆอ่ะ
เห็นไหม ให้เหลือเส้นนี้เส้นเดียวพอละ
โอ้ตัดทิ้งอย่างนี้ไปเลยแล้วอย่างนี้
และเหลือเส้นนี้เส้นเดียวนะครับเส้นนี้เส้นเดียวเป็นเส้นที่สมบูรณ์สุด นะครับผมตัดเส้นนี้ทิ้งไปเลยนะ
เออเห็นหลังๆพี่เจไม่เห็นทาปูนเลย
ไม่ทาเพราะว่าขี้เกียจ
<laughs> แล้วคือไม่เคยเป็นอะไรเลยเหรอคะ
ใช่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นี่นะก็คือเครื่องปลูกที่เราทำเลยนะครับ
อืม อันนี้คือไซส์ใหญ่นะทุกคนมันจะเยอะกว่านี้หน่อยนะเพราะพี่เจฟใช้ไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้อง
มันจะเยอะกว่านี้ แล้วปกติมันจะอยู่ในลังโฟมค่ะพอดีพี่เจฟเขายกมาแค่นี้เนาะ พออยู่ในลังโฟมเนี่ยมันจะใช้ง่ายทุกคนเพราะว่ามันพอใช้เสร็จเราก็ปิดฝาเอาไว้เลยนะคะ
ถูกต้อง แค่นี้จบ
อืม
ง่ายๆนะครับ
ใช่พี่เจ๊มีเพื่อนๆถามว่าไอ้วัสดุปลูกสูตรเราเนี่ยพอเอาไปแล้วคือใช้ได้เลยใช่ไหมไม่ต้องเอามาทำอะไรอีกใช่ไหม
ใช้ได้เลยแต่ว่า ต้องปรับใช้นะครับผมทำไว้แห้งก่อน
อือหือ
ถ้าสมมุติว่าที่บ้านแห้งเร็วเพิ่มเปลือกสน
อืม อืม
เพิ่มเปลือกสนเข้าไปได้นะครับถ้าแห้งเร็วไปอีกเอาไปผสมกับมะพร้าวสับก็ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพิ่มไปได้เหมือนกันนะครับก็แค่นี้เลยเสร็จแล้วนะก็คือผมจะปล่อยไว้ในแห้งๆแล้วก็ไว้ในที่ร่ม
อืม
นะก็คือยังไม่ตากยังไม่ให้เขาโดนแดดนะครับ
อืม
เพราะเราตัดรากเขาไปเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ไว้ในที่ร่มเห็นไหมง่ายๆง่ายๆแค่นี้เลย
นี่คือดีขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าพอเห็นมันมีเน่าเราต้องมาแก้เพิ่มนะคะมันจะบางทีมันจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบเนาะต้องคอยสังเกตนะ
ใช่แต่ว่า อีก3ต้นที่มาพร้อมกันอะรากดีมากไม่มีพังเลยที่รื้อไปไม่มีเสียเลย
โอ้ ใช่
แล้วมีได้บ้านหมดแล้วไม่เหลือเลยนะครับก็อันเนี้ยผมก็เขาเรียกว่าอะไรอะค่อยๆทำไปนะ
ไปหมดแล้ว <laughs> ใช่คืออยากให้เพื่อนๆเห็นด้วยว่าเวลาแก้เน่าอ่ะเป็นยังไง
ที่ไม่ได้ลง ที่ไม่ได้เอาไปลงเพราะว่ารากมันไม่ดี
ใช
ผม่ต้องรอให้เห็นรากก่อนนะถึงจะแบ่งออกไปนะครับ
ถือว่าดีเนาะเพราะว่าหนึ่งคือพอแก้ปุ๊บมีรากเกิดใหม่สองมันยังมันเน่ามันจะลาม
ใช่ ถูกต้อง
เป็นปกติอยู่แล้ว
ถูกต้องแต่แผลที่เห็นน่ะคือเน่าตั้งแต่รอบแรก
อืม
ไอเนี่ยไอเส้นใหญ่ที่เราตัดไปเนี่ยอันนี้คือเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่ะอย่างเงี้ยผมจะบอกว่าคือเน่าตั้งแต่รอบแรกนะ
แต่พี่เจไม่ได้เอาออกเนาะ
ใช่แต่ว่ามันมีของใหม่ไงเห็นปะ
ใช่ใช่
เห็นว่ามันมีของใหม่เกิดขึ้น
คืออย่างนี้คือทางที่ดีเราควรจะต้อง
แสดงว่าอย่างเงี้ย คือยังโอเค แต่ว่าผมรื้อเลยดีกว่าเพื่อให้รากเกิดใหม่ดีทั้งหมด
อืม อืมอย่างนี้มันจะมีชะงักไปไหมคะ
ชะงักแน่นอนตัดรากทิ้งไปแต่ว่า ถ้าพอมันฟื้นแล้วเนี่ยมันจะเร็ว
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าสมมุติเราปล่อยเน่าความเน่าอ่ะมันมีเชื้อที่ไปย่อยสลายมันไงคราวนี้
อืม
รากดีก็จะเน่าไปด้วยนะครับ
อืม
ควรจะต้องแก้นะแนะนำวัสดุเป็นตัวของผมนะมันดูแลง่าย แต่ว่าที่ผมบอกว่าถ้าแห้งไปให้เพิ่มเปลือกสนหรือว่าแห้งไปให้ใช้มะพร้าวสับแต่ถ้าแห้งไปง่ายกว่านั้นคือรองน้ำ
อืมใช่ค่ะ
นะครับ แค่นั้นคือจบเลยนะครับพอรองน้ำแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ
พี่เจมีขออีกหนึ่งคำถามล่าสุดมีคนถามว่าทำไมไม่ใส่เปลือกไข่ครับ
เปลือกไข่ใส่เพื่ออะไรครับผมต้องถามก่อน
โอ้
ผมต้องถามก่อนว่าใส่เพื่ออะไรครับ
เขาบอกว่าเป็นอาหารไหมอะไรอย่างนี้
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม้พวกนี้นะครับไม่จำเป็นที่จะแบบใช้ วัสดุปลูกมากมายนะครับอย่างอาโบอยู่กระถางนี้ได้อีก10ใบ20ใบเลยด้วยซ้ำนะครับไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ แต่นอกจากว่า
อืม
ให้อาหารก็ออสโมโคสไงพอแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ออสโมโคสครับพอแล้วครับหรือว่าปุ๋ยที่ไม่ใช่ออสโมโคสก็ได้ที่เป็นสูตรเดียวกันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ก็คืออาหารทางใบก็สามารถให้ได้ไหม
แล้วเราจะไปใส่เปลือกไข่ทำไมเพราะพวกนี้คือฟิโลนะ
อืมอืม
ใช่ฟิโลนะครับถ้าใส่เปลือกไข่ อาจจะบดละเอียด
แต่ต้องแห้งๆไหมเพราะว่ามันเน่าเนาะ
ละแห้งบดละเอียดแล้วก็ใส่พวกประกายดาวอย่างเงี้ยไม้ที่อยู่กับดินโอเคได้
อืม
แต่อัลโบใส่เพื่ออะไรไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น ออสโมโคสอย่างเดียวคือจบแล้วผมฟิโลนะเครื่องปลูกอย่างผมนะออสโมโคสอย่างเดียวทั้งหมด
โอเค
นะครับไม่เคยใส่อย่างอื่นให้วุ่นวายผมจะไม่ทำอะไรให้มันวุ่นวายนะครับทำอะไรที่มันแบบง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่
อย่างที่ทำให้ดูเนี่ยคือผมทำแบบง่ายๆ
อือหือ
นะครับผมไม่ชอบทำแบบ วุ่นวายว่าใส่นู่นเข้าไปใส่นี่เข้าไปใส่นั่นเข้าไปผลสุดท้ายถ้ารากเน่า ก็ต้องมารื้ออย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราทำให้มันง่ายที่สุดนะครับอย่างวัสดุปลูกอย่างเราเนี่ยคือมันจะแก้ปัญหารากเน่าได้ง่ายมากนะครับ
ใช่ค่ะ อือหือ
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้กระถางที่มันใหญ่ คนจะเข้าใจว่ากระถางยิ่งใหญ่ยิ่งโตเร็วไม่ต้องนะครับ
อ๋อใช่
ที่คอยบอกอยู่เสมอเพราะว่าก็ยังมีคนปรึกษาผมเรื่อยๆนะครับผมก็เลยบอกอยู่เสมอนะครับจริงๆแบบอยากจะให้ไปดูคลิปเก่าๆแต่บางคนเขาก็อาจจะไม่อยากไล่ ผมก็เลยต้องคอยบอกสม่ำเสมอนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้กระถางใหญ่นะ
อืม แล้วเดี๋ยวเรามาให้ดูเรื่อยๆอาจจะทำเป็นคลิปแบบสั้นเนาะให้เห็นพัฒนาการว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่อาจจะทำเป็นคลิปสั้นให้ดูแล้วก็คอยติดตามนะครับ
โอเคค่ะ
นี่นะทุกคนดูอีกทีวัสดุปลูกนะคะ อันนี้เตรียมแพ็คส่งนะ ช่วงนี้มีส่งทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในอีกทีนึงเนาะ ก็จะเป็นวัสดุปลูกแบบอย่างนี้เลยนะเต็มๆแล้วก็จะแถมที่ตักนะคะ ที่ตักเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ แล้วแต่ว่าจะได้แบบไหนไปเนาะจะได้หลายคนที่สั่งซ้ำจะได้ไม่ซ้ำกันเนาะ นะคะ แล้วก็แพ็คอยู่อย่างนี้เลยเวลาใช้ก็คือเปิดใช้แล้วก็ปิดฝา นี่แค่นี้สะดวกมากค่ะไปวันนี้
และนี่ไซส์ใหม่ค่ะสำหรับคนที่อยากทดลองนะคะ ก็สามารถทักเพจหรือว่าทักที่ไลน์พี่เจี๊ยบได้เลยค่ะ
ปัญหาการแก้รากเน่าอาจไม่ง่ายและใช้เวลา หมั่นสังเกตอาการของใบและการใช้กระถางใสก็เป็นตัวช่วยในการสังเกตรากได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นการแก้รากอาจไม่จบในครั้งเดียว แต่ก็อาจแก้ได้ในครั้งแรกๆ ถ้าเรารีบปรับแก้ได้ไวนะคะ เพราะหลายๆ ครั้งปัญหารากเน่าก็จบลงที่การที่น้องกลับดาวก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะทุกคน แต่ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และหากใครยังไม่ได้กดติดตามอ้อนงามๆกดติดตามเราหน่อยนะคะ ติดตามไว้ทุกช่องทางจะน่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากเห็นคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยนะคะ เพราะทุกคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็มาจากคอมเมนต์ของทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ดูกันจนจบนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรหนุกๆก็ติดตามกันดูต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ